หยิบเกชามาแล้วอะยากด้วยด่านนะที่จูโคตรเยอะ นะครับโรงงานผลิตอาวุธกับเกชา เป็นด่านที่มีโอกาสยับเยินสุดแล้วเกชาเนี่ย เพราะว่าด่านเล็กๆเกชาจะเล่นยากครับเพราะว่าด่านยิ่งเล็กไม้ยิ่งเยอะเกชาเพแค่ไม้ ด่านใหญ่ๆเกชาก็จะ พุ่งเข้าที่จุกทันก่อนเซอร์ เอาแล้วกูทำไมกูบิงไม่ได้อะ อ๋อ ป๊าบหนึ่งทีช่างแต่งศพนี่เองฮะ ตืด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  ป๊าบไม่มีนกส่งให้แต่ยังไง เกิดลงปะล่ะ ไม่เกิดลง ผมก็คงต้อง มีมึงในเกมนี้ได้หรือ มามาหากูเลย มาดิ ไปนะ วางไม่พดไม่ชนผมว่าเมื่อกี้ ไม่เกิดด้วยผมเขาเรียกว่ามีลงศพก็เลยไม่หลั่งน้ำตา ตืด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 มีนกช่วยว่ะแล้วทำไมแล้วนกมันทำไม แล้วนกมันทำไมเอ็กเอ็กเงี้ยเงี้ยอะ แล้วจำเป็นต้องสตันนานขนาดนั้นปะ อะไรแบบพุ่งๆฮะดอมดอมดอนหรือดอนนะ ดื้อดื้อดื้อเครื่องก็เสร็จไปสอง แล้วมันทำไม แล้วมันทำไม ติดเลยวะ ตื้อดื้อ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  อืมเกิดลงปะล่ะ เกิดดิ เรียกว่าเกิดลงของเวลา ไม่เกิดแล้วครับผม อาจจะเกิดตอนที่จับนั่งปะ จับนั่งแล้วค่อยเกิดอะไรเงี้ยถ่วงเวลาให้เราพาไปนั่ง ชัวร์เลย ฟังก์ชันเยอะฟังก์ชันเยอะถ่วงเวลาเก่ง อ้าวไม่เกิดว่ะ ป๊าบเอาไม่โดน ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อไม่ปั่นแล้วไงนายอ่ะวิ่งช่วยเพื่อนทั้งเกม เขาเลือกเกิดได้เลยเขาไม่เกิดลงนะจริงๆเขาเกิดลงก็ถ่วงเวลาได้ แต่ก็ตายแน่นอนฮะทำได้แค่ รอเที่ยง โอเคเครื่องสั่นหนึ่ง สองไปฮะ ดื้อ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  เป็นไปได้ยังไงที่ผมตีไม่โดน นี่ไงนะโดนหนึ่งทีทืบไม้แป๊บเดี๋ยวตามไป เจ็บหมดอะ ตื้อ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  อะไรมันพับวงพับไม้ ตีติดไม้กันหาชีวิต ตื้อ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  ตีหัวทิ่มหมดนะฮะ ตื้อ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  ป๊าบถอนอี้ถอนอี้บันเทิงบันเทิง ไม่เป็นไร ตื้อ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  ทำไมโลกมันไม่ทันอะไร จับผู้อย่างรู้แบบ เดี๋ยวพุ่งมาไหนเนี่ย ลุกเองสักทีนึงมั้งล่ะ แกะนู่นแกะนี่ มันแกะนู่นแกะนี่ว่ะชนปะ สักทีนึงแล้วล่ะ ขอทีนึง ลุกเองว่ะ คิดว่าดึงได้ปะล่ะ ป๊าบ คนสวนรู้ไม่ได้แล้วผู้อย่างรู้ยืนนิ่ง ยืนนิ่งไม่ช่วยอะไร นะครับไม่รู้ว่าทำไมถึงยืนนิ่ง แต่ที่แน่คือ ไอตัวกองหน้านักชนเนี่ย เจอกันนะการได้ดูเองมาแล้ว อะไรนะสิ่งที่ดีกับแฟนก็คือ เอ อ๋อเย็นกว่าใช่ไหม แต่ผมใช้ ก็ใช้แฟนอยู่นะเพราะว่า เพราะว่ามือถือร้อนเออย่างเดียวเอาไม่อยู่ เอ๊ะอยู่ไหนวะ จะค้านไปไหน ไอ้กองหน้านักชนอยู่ไหนวะหาแป๊บ ใจร้อนจังวะกูดาวยังไม่มาเลย กองหน้านักชนมันหายไปไหน ก็คือหูขึ้นแต่แอบอยู่ซ่อนเอียบ เกมซ่อนเอียบอะ ชิงชิงแบบนายอิฟ ตืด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  หักหลบสวยแล้วไง ฟาดยับอะ ตืดตืด surrender ไปครับ เนี่ยกล้องแปลกๆแน่นอน อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงแปลก เพราะว่าไม่มีเก้าอี้ยังไงล่ะ นครไม่หรอไม่นอน ไม่ชินเลย ผมยังไม่ชินเลย ไหน เอ้ยเหมือนมีตัวหนึ่ง ว้าว น้ำหอมปีศาจปะเนี่ย ยิ่งผมกะจะหลบนะ เจ็บจริงใครก็กลัวกัน ขึ้นรถไปเลยวะ น้ำหอมเจ็บขึ้นรถ นึกว่าจะย้อนกลับมา เอ้ยโดนหนึ่งที ไว้ไม่โดน มั่วได้แล้วผม มาได้ตัว จำนักบทหญิงได้ดีนะตัวมันเดินเกมโหด เครื่องสั่นอ่าสอง สิบหนึ่งรู้ตำแหน่งแค่ตัวเดียว กิ้ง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  หัวเออ ตืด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  ไว้ไม่โดน วัวได้แล้วผม มาได้ตัว จำนักบทหญิงได้ดีนะตัวมันเดินเกมโหด เครื่องสั่นอ่าสอง สิบหนึ่งรู้ตำแหน่งแค่ตัวเดียว กิ้ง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  หัวเออ ตืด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  บัวดึงทัน ไม่เป็นไรนักบอลหญิงตายฮะ ขอแค่ ตีมันให้ได้ วายไม่โดน เพิ่มมา ตีตายหมดอะ ไม่รู้ว่าทนายไปไหนละ แต่ดึงสำเร็จ ไหนวะ หายไปไหนอยู่ที่ไหน อุ้ยโดนหัวเขก อุ้ยน้ำหอมเจ็บเจง โอ้มีคนไม่ทันหนึ่ง เขามายืนทำอะไรกันบนนี้วะเนี่ย ยืนเฮียวกัน ผมได้ยินเสียงฮิวก็แก๊กก็แก๊กกันนะฮะบนหลังคาบ้านไม่รู้เลย ที่บนหลังคาบ้านบนบ้าน วันนี้มันปิงปิงวะ หืม เอ้า ไม่กดสเปรย์ว่ะ ตื้อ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  นอตัน นอตัน ตื้อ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  ตื้อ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 นอตัน คิดว่าน้ำหอมลุกทันไหม น้ำหอมลุกไม่ทัน ก็จะโดนคุมโซน วิ่งขึ้นรถไหมวิ่งขึ้นรถ ตึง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  ตึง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  ตึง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  ทนาย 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 โห้ยโห้ย หัว ลุกเองไปแล้ว เอาออกขวาว่ะ หลงหลงหลงผมหลงเอง เงม ว้าย ตื้อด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 ื้อ ดื้อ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  เกอิชาไม่ปราเน จะพุ่งสู้กับรถดีไหม มาเลยเจ้ารถ เราจะก้าวข้ามผ่าน รถคันนี้ให้ได้ ทำไมทำไมมันไม่ให้เราพุ่งทะลุผ่านรถคันนี้ แวบ เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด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  เรียบร้อยฮะ แวบ